อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจคลิกที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ ลิเวอร์พูลติด 2 เปิดโผทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกแข่งอายุไม่เกิน 23 ปี ฤดูกาล 2019-2020 ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้นแต่ละทีมมีความโดดเด่นที่แตกต่างกันมากมายแต่มีสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดคือการใช้ผู้เล่นอายุน้อยที่หลายทีมหันมาใช้ผู้เล่นที่มีความสดเป็นแกนหลักให้กับทีมซะมากกว่าเมื่อกวาดสายตามองผู้เล่นที่อายุไม่เกิน 23 ปีนั้นมีหลายคนที่ทำผลงานได้น่าประทับใจจนบางรายถึงขั้นเทียบชั้นบรรดาแข้งรุ่นพี่ได้เลยด้วยเหตุนี้เราจะจัดทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกที่มีอายุไม่เกิน 23 ปีจะมีใครบ้างนั้นไปดูกันครับ ผู้รักษาประตูดีน เฮนเดอร์สัน ฤดูกาลนี้ดาวเตะวัย 23 มีผลงานพัฒนาขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเป็นส่วนสำคัญในการพาดาบคู่มีลุ้นคว้าตั๋วไปลุยฟุตบอลยุโรปอย่างเต็มตัวโดยซีซั่นนี้ช่วยทีมเก็บคลีนชีทในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว 10 นัดมากที่สุดเป็นอันดับ 2 ร่วมกับอาริซงเบเกอร์จากลิเวอร์พูลและแคสเปอร์ชไมเคิลจากเลสเตอร์ซิตี้โดยเป็นรองเพียงแค่นิกโป๊ปของเบอร์สลีย์เพียงคนเดียวเท่านั้น แบ็คขวาเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน ฤดูกาลนี้มีทั้งอารอนวานบิซาก้าจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือเจมส์ของเชลซีที่ต่างก้าวมาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแต่ชั่วโมงนี้คงจะตัดชื่อของเจ้าหนูเทรนต์ออกไปไม่ได้ที่พัฒนาฝีเท้าจนกลายเป็นหนึ่งในแบ็คขวาที่ดีที่สุดในยุโรปเวลานี้ ผลงาน 2 ประตูกับอีก 12 แอสซิสต์ในลีก โดยมีเควินเดอบรอยน์มิดฟิลด์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้เท่านั้นที่สามารถทำแอสซิสต์ได้มากกว่าเขาเป็นการตอกย้ำประสิทธิภาพให้กับเกมรุกฝั่งขวาของหงแดงกลายเป็นส่วนสำคัญทั้งเกมรุกและเกมรับช่วยให้ทีมมีผลงานสุดยอดในฤดูกาลนี้ เซนเตอร์แบ็กโจโกเมส ดาวเตะวัย 22 เคยเป็นคู่หูสุดแกร่งของเฟอร์กิลฟันไดเมื่อซีซั่นก่อน ก่อนที่ต้นฤดูกาลจะฟอร์มตกลงมาจนทำให้เสียตำแหน่งตัวจริงไปพักหนึ่งและก็สามารถเรียกฟอร์มเก่งและกลับมายึดตัวจริงได้ในช่วงหลังโดยมีสถิติลงเล่น 19 นัดซึ่งทีมเสียไปเพียง 5 ประตูเท่านั้นเมื่อเขาลงเล่นเป็นตัวจริง เซนเตอร์แบ็กซากราโซยุนซู หลังจากเลสเตอร์จัดการขายแฮร์รี่แม็กควายให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัวสถิติโลกของกองหลัง 80 ล้านปอนด์นั่นทำให้ดาวเตะชาวตุรกีกลายเป็นตัวตายตัวแทนที่ขึ้นมาทดแทนได้แบบไร้ข้อกังขา ดาวเตะวัย 23 จับคู่กับจอห์นนี่อีแวนได้อย่างแข็งแกร่งมีสถิติลงเล่น 28 นัดเป็นส่วนสำคัญให้กับทัพจิ้งจอกเสียเพียง 28 ประตูเท่านั้นซึ่งจากฟอร์มดังกล่าวทำให้แฟนๆของเลสเตอร์แทบจะลืมชื่อของแฮร์รี่แม็กควายที่สร้างมาตรฐานไว้สูงไปได้เลยแถมยังเคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับแมนซิตี้มาแล้วด้วย แบ็กซ้าย บุกาโยซาก้า ฤดูกาลนี้อาร์เซนอลมีแข้งดาวรุ่งติดทีมหลายคน ทั้งบุกาโยซาก้า เอ็ดดี้เอ็นเคเทีย รีดเอลสัน โจวิลล็อก และกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ ที่ได้รับโอกาสลงเล่นจนได้รับการจับตามอง อย่างไรก็ตาม หากจะพูดถึงฟอร์มการเล่นที่ร้อนแรงที่สุดในเวลานี้ของไอ้ปืนใหญ่ คงต้องยกให้กับแข้งสารพัดประโยชน์ชาวอังกฤษอย่างแท้จริง หลังจากการบาดเจ็บของเซอัสโคลาซินัส แบ็กซ้ายตัวหลักบาดเจ็บยาว ทำให้ซาก้าต้องถอยไปยืนเป็นแบ็กซ้ายจำเป็น ก่อนโชว์ฟอร์มสุดยอดจากผลงาน 3 แอสซิสต์ในลีก จนยึดตัวจริงในตำแหน่งนี้ได้สำเร็จ มิดฟิลด์ วินเฟรด เอ็นดีดี หากจะพูดถึงมิดฟิลด์ตัวรับนอกจากดีแคนไรท์ของเวสต์แฮมที่ทำผลงานได้โดดเด่นแล้ว คงต้องยกความดีความชอบให้กับเอ็นดีดีหลังจากเจ้าตัวกลายเป็นหัวใจสำคัญในแดนกลางของเลสเตอร์ ตลอดหลายปีหลังสุด นับตั้งแต่ถูกดึงมาแทนเอ็นโกโลกองเต้ โดยฤดูกาลนี้มีสถิติลงเล่น 23 นัด ทำไป 2 ประตู มิดฟิลด์ รูเบน เนเวส มิดฟิลด์ชาวโปรตุเกสเป็นกำลังสำคัญให้กับวูฟแฮมป์ตันมาหลายฤดูกาล นับตั้งแต่ย้ายมาจาก FC ปอร์โตในปี 2017 เป็นนักเตะที่เด่นทั้งเกมรุกและเกมรับ และยังมีทีเด็ดจากลูกฟรีคิก ลูกยิงไกลที่เล่นงานคู่แข่งมาแล้วนักต่อนัก โดยฤดูกาลนี้ทำไป 2 ประตู มีส่วนสำคัญช่วยให้ทีมสร้างผลงานยอดเยี่ยมจากการรั้งอันดับ 6 ของตาราง มิดฟิลด์ เจมส์ แมดดิสัน ฤดูกาลนี้เราเห็นมิดฟิลด์ดาวรุ่งขึ้นมาแจ้งเกิดได้หลายคน ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นแข้งทีมชาติอังกฤษทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นแจ็คกิลลีดหรือฟิลโฟเดน แต่คนที่ทำผลงานโดดเด่น คงต้องยกให้มิดฟิลด์จากเลสเตอร์ซิตี้ โดยฤดูกาลนี้มีสถิติลงเล่น 25 นัด ซัดไป 6 และทำไป 3 แอสซิสต์ เป็นส่วนสำคัญช่วยให้จิ้งจอกสยามขึ้นมารั้งอันดับ 3 ของตาราง มีลุ้นกลับไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกครั้ง กองหน้า ริชาริซอน ดาวเตะชาวบราซิเลียน มีผลงานที่ยอดเยี่ยมกับท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันกระหน่ำไปแล้ว 10 ประตู กับอีก 3 แอสซิสต์จาก 27 เกมในลีก โดยเจ้าตัวสามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า และถ่างออกมาเล่นเป็นตัวรุกริมเส้น ซึ่งจากผลงานอันร้อนแรง เป็นเรื่องยากที่จะปฏิเสธว่าเขาคือหนึ่งในกองหน้าดาวรุ่งที่ดีที่สุดในลีกบนวัย 22 ปี กองหน้า มาคัส แรชฟอร์ด แม้ดาวยิงทีมชาติอังกฤษจะมีอาการบาดเจ็บจนต้องร้างสนามไปหลายสัปดาห์ แต่ผลงานก่อนหน้ากำลังอยู่ในช่วงที่ยอดเยี่ยม ด้วยผลงาน 14 ประตูในลีก กลายเป็นผู้เล่นที่มีความสำคัญของปีศาจแดงมากที่สุดในฤดูกาลนี้ เพราะมีอัตราค่าเฉลี่ยทำประตูอยู่ทุกๆ 104 นาที กองหน้า แทมมี่ อับราฮัม ใครจะเชื่อว่าดาวเตะวัย 22 จะงัดฟอร์มสุดยอด หลังถูกเชลซีเรียกตัวกลับมาใช้งานอีกครั้ง หลังถูกปล่อยให้กับแอสตันวิลล่ายืมใช้งานเมื่อซีซั่นก่อน ซึ่งตอนนี้เจ้าตัวก็นำไปแล้ว 13 ประตู ซึ่งถึงแม้ช่วงหลังจะมีผลงาน drop ลงไปจากปัญหาการบาดเจ็บรบกวน จนยังผลิตสกอร์ไม่ได้นับตั้งแต่เดือนมกราคม แต่หากวัดผลงานโดยรวมคงไม่มีใครร้อนแรงไปกว่าเขาอีกแล้ว โทนี่ คอตตี้ อดีตแข้งจิ้งจอกสยาม กล่าวยกย่องการทำผลงานยอดเยี่ยม ภายใต้การคุมทีมของเบรนแดน ร็อดเจอร์ โทนี่ คอตตี้ อดีตหัวหอกประจำสโมสร ที่ยิงประตูให้กับจิ้งจอก 34 ประตู จากทั้งหมด 99 นัดระหว่าง 1997 ถึงปี 2000 ซึ่งเจ้าตัวได้เปลี่ยนเส้นทางมาเป็นพิธีกรทางช่อง LCFC TV และ LCFC Radio ผมคิดว่าความสม่ำเสมอคือความสำเร็จ ทุกคนมุ่งมั่นในเรื่องนี้ มันมีแค่ไม่กี่ทีมที่ทำได้ในฤดูกาลนี้ และเลสเตอร์ก็เป็นหนึ่งในนั้น การคว้าชัยชนะ 8 นัดต่อเนื่อง และทำสถิติยิงประตูทีมเยือนสูงสุดในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกกับเซาท์แฮมป์ตัน และนั่นเป็นการแข่งขันนัดแรกที่ผมเป็นคนพากย์เกมให้กับ LCFC Radio ผมเลือกนัดแรกได้อย่างยอดเยี่ยม การที่ทีมอยู่ในอันดับที่สามารถไปแข่งแชมเปี้ยนส์ลีกได้ และมันจะยอดเยี่ยมมากถ้าทำได้สำเร็จอีกครั้ง หลังคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อ 4 ปีที่แล้ว ผมว่าโรเจอร์มีผลกับทีมมาก ผมรู้สึกตั้งแต่ที่ได้แต่งตั้งเขา และเขาก็ได้พิสูจน์แล้ว เขาเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกและเกือบพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ แน่นอนความสำเร็จที่เซลติกอีกด้วย สโมสรรู้ดีว่าเขาได้แต่งตั้งคนที่มีคุณสมบัติ และผมไม่แปลกใจ ในฐานะที่เขาเป็นคนที่ดีมาก และรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับฟุตบอล เขาสร้างเลสเตอร์ให้เป็นทีมที่แข็งแกร่ง กระตือรือร้นและมีทักษะ มันน่าประทับใจมาก ที่เขามีอิทธิพลต่อทีมขนาดนี้ เขามีความสามารถในการมอง แต่ละการแข่งขันในฐานะคู่แข่ง และมองเห็นว่าพวกเขาอันตรายด้านไหน เมื่อพูดถึงการแข่งขันนัดใหญ่ๆ คุณก็มักจะส่งผู้เล่นที่ดีที่สุด และทุกอย่างจะหมุนไปตามเจมี่วาร์ดี้ คุณต้องตระหนักเรื่องนี้ให้ดี และจัดระบบให้ดีที่สุด เพื่อวาร์ดี้จะได้เล่นได้มากที่สุด เราเห็นทั้งระบบที่มีกองหลัง 3 4 5 คน และกองหน้า 2 คน อิเฮียนาโช เราได้เห็นแท็กติกมากมายจากผู้จัดการทีม ในฐานะที่ผมเป็นอดีตดาวยิงของทีม ผมเป็นแฟนตัวยงของวาร์ดี้ ตั้งแต่เขาย้ายมาร่วมสโมสร และฤดูกาลนี้เขาขึ้นแท่นดาวซัลโวอีกด้วย เจมส์แมดดิสันและฮาเวียร์บาร์นเล่นได้ดีในเรื่องของการ create เกม แถมยังมี เอ็นดีดี และกองหลังทั้ง 4 เล่นได้อย่างยอดเยี่ยม ผมยังไม่ได้พูดถึงแคสเปอร์ ชไมเคิล เขาเป็นผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยม ทีมเรามีนักเตะยอดเยี่ยม 5-6 คน